โอเคครับทุกคนวันนี้มาอยู่เซิร์ฟเวอร์ประชารัฐZนะครับ อ่าเซิร์ฟนี้ว่าเป็นแนว ประไนรัวนะครับทุกคน อ่า สมัครใหม่มาก็จะแจกโปรพันเลยนะครับทุกคน วิธีรับของไม่ต้องไปโพสต์หน้ากลุ่มนะครับ ให้เข้าไปที่นี่เลยครับลิงก์กลุ่มครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วเราก็ใส่อีเมลของเราแล้วก็ใส่จิ๊บจิ๊บจิ๊บอันนี้ผมรับมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคนเนี่ยทุกคนเวลาตีสี่ดูเวลาคน on ครับที่สามคนว่าเลยเซิร์ฟนี้นัวมากครับทุกคนไปเดี๋ยวผมพาไปเนียนเลยแล้วกัน เปิดไมค์ก่อน
Sound resumed.
ฮัลโหลพี่บอล
ฮะ
พร้อมเนี่ยยังพี่
พร้อมแล้วดิเอาดิ
ไปขึ้นเลย
ไอพวกนี้มันอยู่นะเว้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย
เอาดี
ต้องอัดคลิปแล้วก็ลงกลุ่มโชว์ดิว่ามันเกินไปไหมพวกเหี้ยนี่เนี่ย
มันคมเหรอโอ้โหโอ้โห
ฮะ มันอึดด้วยมัน
ติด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 กูติดพี่ เอา
ถึกด้วยมันถึกด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้กูวิ่งติดด้วยโคตรโก้เลย เหี้ยมันอึดกันไปละ โห เซิร์ฟดีมากครับทุกคนเป็นเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่ เอาไง
ไม่แอดแอดก็อยู่ว่ามันไม่ใช่โปรอ่ะน่าจะเป็นพวกแอดซับตัวละครไหมแอดยัดตัวละครให้ไหม
ใช่ใช่ ไม่รู้ เราไม่ได้บ่นพี่เราจะมาเล่นพี่ หูหูหูติดติดติด
ก็เป็นพวกเดียวกันแน่เลยเฮีย ไหมมันล็อกตามเลยเว้ย
<laughs> ทุกคนผมติดเลยอ่ะไอ้เชี่ยผมยังโม้ไม่จบเลยอ่ะ
ล็อกตามอ่ะล็อกตาม
เฮ้ยเอ้ย
มันดูมัน
ใส่ทุกเม็ดเลยอ่ะทุกคน
ล็อกกันเกินนะ
<laughs> เออผมผมเปิดเปิดเสียงพวกมันก่อนครับทุกคน แป๊บนึง โอเคเปิดเสียงเกม เอาทุกคนเฮียกูนอนเฉยเอาหูเกือบตาย หู กูขึ้นยังไงเนี่ยพี่เอลบอล
ฮะกี้ขึ้นมาแล้ว
โอ้มึงไม่รอกูเลยเป็นพี่ภาษาอะไรวะ
แตกไปแล้วตัวหนึ่ง
อืมสวย นะครับน้องบอล
แต่ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ไหนวะ
ดูซีเปอร์มันคมเกินไปปะพี่
คมอยู่นะพวกเกียนี่โคตรคมเลย
มันโหทุกคนเอาไงดีครับ อืมกดไลค์มาเดี๋ยวผมมาโชว์พลังเทพเจ้าออฟออฟการอัพยาให้ดู
ไปไหนละวะไอ้เหี้ยกูสาวขึ้นมา
ตรงนี้ตรงนี้ห้องกล่องห้องกล่องห้องกล่อง โหเจ้าโหมืดติดกูติดกูติด โอ้โหเจ้าเอ้ยลืมใส่แม็กโอ้เฮียโมยังไม่ทันจบลืมใส่แม็กซะแล้ว
ไปไหนละวะ
เฮ้ยเกียบโลกลืมใส่แม็กครับทุกคน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวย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 กำลังเดี๋ยวไปช่วยแล้วกัน ไปดีกว่าอย่ายิงมันเลย อะไรเนี่ยกูยังไม่ยิงใครเลยเฮ้ย โอเคเซิร์ฟเวอร์แอดมินดูแลตลอดครับ บอกเลย ไม่เนียให้ต่อยหน้าเลยครับทุกคน ไป ลุยต่อเลย
ลืมประกาศนะว่าเซิร์ฟไม่มีการโปรนะ
เออใช่ใช่ครับทุกคน ไอ้เขาเพิ่งเปิดเซิร์ฟอะเนาะ ไอ้ไม่มีการเซิร์ฟไม่มีการโปรตอนเนี้ย ใครใครจะเล่นก็ต้องคิดดีๆนะ แต่ก็มาเล่นเถอะทุกคนไม่น่าห่วงแล้วก็โปรหรอกเพราะว่าของมันก็ไม่มีราคาอยู่แล้ว
ว่า เพราะว่า
เพราะว่ามันทำมันทำอะไรกับกูอะเฮ้ย
ได้เหี้ยขึ้นไปเถอะ
บ้าไอ้เหี้ยนี่บ้า โอ้ เออ อย่ามันใส่กูแล้วทุกเม็ดเลยยิงมันยิงมัน ไม่ไม่กูกูไม่มิติโอ้โหโหโหเหี้ยพี่บอล
ตายที่อยู่ด้านบน
กูติดกูติดโอ้โหแล้วมึงขึ้นไปทำไมอะ ลงมาช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อย กูติดพี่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 กูกูกูติดมากกูติดมากพูดเลย พี่บอล
แอปใจเย็นดิ
โอ้โหมันลุมกูแล้วทุกคน
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วไปน้องขึ้นไป
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแล้วใครเขาตั้งบังเกอร์เฮ้ย
เอาไม่เล่นบนแดง
จะเล่นตรงไหนอะ
ตึกเลยมันตึกปกติเลย
โอเค มาโอ้ โดดตึกไปเป็นครับทุกคนฝึกไปเดี๋ยวก็เป็นเองอ่ะ เน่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 ตัวตัวเขีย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 วบาง
ไปโดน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 
ตัวเขียวบางครับทุกคนผมผมไม่แนะนำให้เล่นนะ
ตังแกเขา
โอ้กูมืดมืดตับ
โดนแต่หัวเองทั้งนั้นเลย
ไอ้เหี้ยหูก็กำแพงเป็นรูพุนเลยอ่ะ ยิงอะไรเนี่ยเฮ้ย กูอะไอ้เหี้ยยิงอะไรอ่ะ ยิงไม่ผูยิงไม่คมเลยครับ อ่ะเป็นไงโอ้ไอ้เหี้ยใครเขาร้ายกูอะเฮ้ย
วาง
เอาทุกคนไปสวนสวนเอามันพี่พี่แบบผม น่ะ ปุ๊บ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 เดี๋ยวดูหลังก่อนไม่มี ต่อเลย เดี๋ยว
ปวดแขนเลยเพื่อนจริงเล่นเซิร์ฟนี่ปวดแขนชิบหายเลย
ใช่ทุกคนนี่ยมันมันลากตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมันดีกันไปครับทุกคน เดี๋ยวแอดมินก็น่าเอากันโปรมานะครับดูจากทรงแล้ว แอดมินแอดมินเขาคงไม่อยากให้เติมมีโปรหรอก
แตก
หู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  มาเลยจัดเลย
อีกสองนาทีรีเซิร์ฟนะ
จัดเลย
จะอัพตัวรีวอร์ดขึ้นมา
อ้าวเรียบร้อยจะรีเซิร์ฟแล้วทุกคน
สองนาทีรีเซิร์ฟว่ะ
เราเราได้แค่ไหนเราเราเราแค่นั้นนะทุกคน
สองนาทีรีเซิร์ฟปรับเกมด้วย ปรับเกมปรับเกม
ไอ้เหี้ยโหยิงหัวพี่บอลเน้นๆเลย
ไปหัวพี่ไม่พุนหรอก
โห เหี้ยกำแพงมันรูพุนหมดแล้วอ่ะเฮ้ย
มัน จุกอย่างเดียวเลยว่ะรู้ว่าเป็นเซิร์ฟวิ่งไวจุกก็ไม่ตายหรอกเนี่ย
รีเซิร์ฟแล้วนะ รีเซิร์ฟแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็น ให้จะรีเซิร์ฟแล้วทุกคน
ยังไม่สองนาทีเลยแอด
ขอตัดอีกนิดนึงผมยิงหัวร้อนมาอยู่ อ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปทุกคนเราจะเปิดเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ไปจุ๊บจุ๊บเซิร์ฟกลับมาเปิดแล้วทุกคน อืม ไอเราก็คิดว่ามันจะปิดนานนะทุกคนที่ไหนได้ปิดสองสามนาที แม่งแอดมินแม่งโคตรจะโลเกหัวโลนเลย อืม โอ้โห กูเห็นเห็นไอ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 เฮียนี่ยิงกูไม่อยากออกไปเล่นกับแม่งเลย หูดูมันยิงอยู่หู หู เฮียคนทั้งเซิร์ฟหวั่นแม่งหมดแล้วมั้ง หู กูว่าตายหู ทุกคนกูควรจะไปหนึ่งหนึ่งว่ากูควรจะอยู่เซิร์ฟนี้ดิ อยู่เซิร์ฟนี้กูว่ากูโดนโลเกแน่เลย ดูไปดิดูไปดิอู้ อู้ ไก่ก็ยังไม่เว้นอ่ะคิดเอาดิ มึงดูมันโลเกดิเฮ้ย อย่ากูโลเกกูตายไปเลย กูว่าเฮียกูได้ตายจริงละไอ้เฮียสมพรปาก โอ้ติด แม่งโลเกกูแล้วโอ้โหไอ้เฮียนี่ก็โลเก โอ้โหขอโทษ อย่าโอ้ไม่น่าโลเกแล้วแน่เลยโลเกแม่งแล้วกูจะตายเอง โอ้โหกูติดกูติดนะกูติดนะ กูยอมมึงเลยว่ะไอ้ลูซิเฟอร์โอ้กูติด โอ้
อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วย
แม่งโลเกกันไปแล้ว เฮียอะไรโอ้ ดูมันยิงดิเฮียไม่อยากเล่นกับแม่งเลย
มาพี่มาช่วยละ
ฮัลโหลลูซิเฟอร์เพื่อนรักติ๊กมาได้ไหมเพื่อน
มาพี่เอาจริงละ
โอเคโอเค ไม่ตีกูมากูโลเกมเลยกัน
เอาวะลูเฟอร์อยู่ไหนลูเฟอร์อยู่ไหน
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งลูซิเฟอร์ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง มันจะตายว่ะชาตินี้ไอ้เหี้ย อ้าวโอ้โหยิงมันตายสวยต่อเลยต่อเลย
ถอย แตก
ควายโง่ มาดิ มาโลโลเกเลยโลเกเลยโลเกเลยสองตัวเอาตัวหลังก่อนเอาตัวนอกก่อนเอาตัวนอกก่อนตัวตัวหน้าตาย
แตก
โลเกโลเกต่อเลย
โอ้พี่ไม่ได้สักคิวเลย
โลเกต่อกูมึงได้ครับอย่าบ้า สวย
เอาเอาได้ได้ได้
สองสองสวยสวยสวย รอเลยเดี๋ยวแม่งมาแก้แค้นเราแน่พี่
เราก็จะแตกเราก็จะหมดตัวนี่ไงขึ้นมาละ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
มืดมันมืด
กูกับมืดพี่อย่าบ้า โหแม่งกระโดดโลเกเลย
ระวังระวังมันมันจะวิ่งสวนน้องอยู่ด้วยกันไหม
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่แม่งโลเกกูมันเลย หัวแดงเผือก มามาตรงนี้มาตรงนี้เสียงตีนโอหาย
รู้อะ
เสียงตีนอยู่ตรงแถวนี้หายไปแล้วนี่ไง
ตกไหมมันตกไหม
นี่ไงมันอยู่นี่ เอาเหี้ยโหพี่บอลแม่งหัวพุนเลย โห
โดนหัวมันเลยปะ
ติด ติด ทุกคนเอาจริงไหมผมเคยรุมไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่งแม่งครึ่งชั่วโมงด้วยแม่งไม่ตายกูเอ๋อเลย แม่งโลเกกูก็เปล่าวะ
ดูดูมัน
โห ดูมันใส่ดูมันใส่โหกูติดกูติดไปแล้วจ้า
ออบยิงพี่ก็ล่วงแล้ว
หนีจ้ะไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่มีพวกข้างนี้ครับอย่าบ้าโอ้นี่ไงเนี่ยกูใส่กูใส่มันกูใส่มันกูใส่มันโอ้มันมันมันไม่ใส่กูติดเลย
ช่วยเอาไหมไหม ไว้ตัวไว้
แค่นี้ แม่งบ้าแล้วนี่ไงสวย
แตกไปดี อ๋อชุดเดียวเลยเมื่อกี้ชุดเดียวเลย
พี่แม่งกิ้งผมตายไปเฮียผมบอกอยู่ไปปัดตรงๆกับมันลูซิเฟอร์อะเฮ้ยนี่ไงเฮียตัวโอ้โหตัวอะไรเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย เฮียแม่งขึ้นมาเป็นแมมมอสเลย
โอ้ยหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า
โหตาย
แตก
headshot หึเดโลเกกูเหรอ
ระวังระวังระวัง
หึไอพวกหัวโล้น
ดักไว้คนด้านเลยดักไว้คนด้านเลย
ไอ้โล้นแม่งก็โลเกพี่ว่ะน้อง โหโหติดติดติดหลังมาอีกหลังมาอีกพี่
เอาเอาหลังก่อนเอาหลังก่อนเออสวย
สวยสวยหลังหลังตาย ไอ้เชี่ยมันยิงให้กูด้วยโหใจดีว่ะ
แตกวะ เนี่ยเอาจริงๆนะไอตัวอื่นแม่งแตกไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม อืม โปรเลื่อนละนะเปล่า ขึ้นมาละมันขึ้นมาละ อ่าโง่อันนี้โง่อันนี้มันโง่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วสองตัวสองตัวสองตัว
แตกไปดิ
ตายสวย มีอีกตัวหนึ่งโหเหี้ยพี่บอลพี่บอลแม่งแบกกูชิบหายเลยเหี้ยหลังหักแล้วมั้งพี่บอลอะ เหี้ยพี่บอลแม่งโลเกว่ะเฮ้ย
หมดหมด
แม็กหมดเฮ้ยเหี้ยแม็กหมดครับทุกคน เหี้ยพี่บอลแม่งโชว์โลเกใส่กูละ
แอดมินแม่งไม่ทำกระเป๋ามาวะ ของก็ไม่ได้
<laughs> โอ้ โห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 ลูซิเฟอร์มาใส่กูตัวแรกเลย เอื้อแตก
โอ้โหมันใส่เองอะ
เหี้ยแม่งโลเกกูตายเลย ขอโทษพี่บอลผมจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปจุ๊บไป
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เอาแม็กมาห้าสิบไม่พอว่ะ
งานหรอก
แม็กห้าสิบ โอ้โหโหเฮ้ยมึงอย่าโดดมาชั้นสองนะพี่มึงตายเลยนะบอกแค่นั้นแหละ
อุ้ย
โอ้โหแม่งโลเก
แตกหนึ่ง
แม่งโลเกพี่กูมันเลย ตาย
สวย
โอ้ยเหี้ยลูซิเฟอร์มึงบ้าแล้ว โอ้โหว่าแล้วกูยิงไม่ออกเลย
มันดิเอามันดิ โอ้เอ้ยเอ็งเอ็งถอยทำไมวะเมื่อกี้เนี่ย
แม็กผมลืมใส่แม็ก
หมาสีแมงเลยหาแดกดัก
ความโง่ของกู
โอ้ยเสียคิวเลยเสียคิวเลย
ความโง่ของกูทำให้ทุกคนตายเหี้ยกูแม่งโลเกเกินไปแล้ว
แต่พี่กดมันมืดมันมันหนีเลยพี่เลยวิ่งใส่มัน
ผมลืมใส่แม็ก ใครโง่กว่ากันนะเอานี้ดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่
ตัวคอนวิ่งวาร์ปเลยอ่ะโอ้โหตัวคอนแจกนี่แม่งก็ดีเหมือนกันเอ้ยตัวคอนเอาจากเว็บนี่แม่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโหแม่งโลเกกูแล้วบ้า โหมึงก็ตายไวไปเกินไปพี่
พี่ลืมดูโคเทค
เหี้ยโอ้โหโอ้โหกูติดกูติดทุกคนเห็นไหมเห็นไหมกูติดเลย โควิดมันจะให้โอ้โหโหขอโทษเพื่อน
ตายเหรอ
เฮ้ยยังแหลกอะแตก ลูซิเฟอร์มันโลโลเกกันไปแล้วนะพี่ อ่ะเดาเลย เดี๋ยวแอดมินก็น่าจะไอ้นี่ละใส่กัมโปแล้วแอดมินน่ากำลังจะหาหรือทำอันที่ดีที่สุดมาแล้ว จากที่ผมคิดนะทุกคน เห็นแอดมินเขาบอกอยู่ว่าเขาจะใส่อยู่เพราะว่าเขาไม่อยากให้เซิร์ฟมีโปรเขาเขาอยากให้คนในเซิร์ฟเล่นอย่างมีความสุขโดยปราศจากการเติมไอ้เหี้ยกูล่วงเลย
โอ้
โหไม่น่าโม้เยอะ
เยอะเยอะ
ไม่ขึ้นได้ไหม ต้องขึ้นสินะ นักรบจะไม่ถอย
เฮ้ยดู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 สามสามตัวลุมไม่ลูซิเฟอร์ตัวเดียว
มันมันไม่ใช่ที่เราครับอย่าบ้า กูยืนโอ้ผมบ้าแล้วอืม อ่าเฮียนี่ตายสักทีลูซิเฟอร์
เอาเอาไอ้ลูซิเฟอร์แตกไปฟรีป่ะ
โหสี่ตัวสี่ตัว ตรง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 หน้ากูสี่ตัวพี่
เฮ้ยพี่ไปช่วยจูไว้จูไว้
กูยังไม่ตายครับอย่าบ้า กูตายแล้วครับอย่าบ้า
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวโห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  กูวิ่งพามันหนีแม่งใส่กูทุกเม็ดเลย
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กูเจ็บพี่มันอ่ะมันอ่ะไม่เจ็บหรอก
เออ ใครวะ
เฮ้ยมึงช่วยกันดิเฮ้ย โหมันดุมกูสองตัวลูซิเฟอร์มาครับเดี๋ยว
โอ้ดูมันตั้งบังเกอร์ดี
มาโคมันติดดีเซิร์ฟเนี้ย ผมร่วงผมร่วงผมร่วง
ปล่อยลูซิเฟอร์สู้กับพวกนั้นไป
ทุกคนกูผิวปากเลยทุกคน
หมาสีแมวเอ้ยฮาแดกดาก
เอ้ยมันดูมันหาตี้วะไอ้เหี้ยลูซิเฟอร์มันหาตี้วะ
มันแค้นผมปะเปล่า
เอาตัวเดิมละเอาเพื่อนมันตัวเดิมมาละ
มา มาผมขอผมขอผมขออีกอีกรอบเดียวพอทุกคน อีกรอบเดียวผมพอละ ครับ รอบนี้เราต้องชาญฉลาดเราใส่แม็กรอเลยปั๊บแล้วก็ได้ยิงหนึ่งแม็กแล้วเราก็ตาย เรารอเรารอพี่ชายเราดีกว่า
เอาเพื่อนมานะไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรคมเลยนะ ก็คมมันก็คม
อืมมันจ้องจะเอาผมคนเดียวเลยว่ะเฮียเป็นคนเป็นอะไรกับกับกับกูปะเนี่ย กูออกจะใส่กูคนเดียวเลย
อาจจะชอบเองก็ได้
ขูดชอบพ่อไงเฮียแม่งเอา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 ลูกตะกั่วให้ผมแดกอะพี่แม่งโลเกเกเล่น
โอ้โหไอ้เหี้ยทีละตัวก็ได้นะ
เฮียอยู่ข้างบนอะ
เองสองคนผมคนเดียวยังไม่หมดเลยเลย
โลเกสเต็ปโลเก คูปั๊บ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 ไม่มีบังเกอร์โลเกยังไง หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน
คือมันติดมนุษย์มานาลูซิเฟอร์
ลูซิเฟอร์อยู่ไหน หูหูนี่นี่ครับนี่นี่นี่พี่ชายกูออกแล้ว ดูเอาเอาใส่กู
แล้วพี่หนีแล้วพี่หนีแล้วพี่หนีแล้ว
ไม่ใส่พี่กูเป็นกุ๊กกุ๊กเลยกูจะตายครับกูจะตายกูโดดกูจุกอัพเยียกูแอบห้องนี้ บ้ามันโง่มันไม่ยอมมาเอากู มันเอากูแต่มัน มันโง่มันโง่จริงอันนี้มันโง่กูโง่
ตายสองรอบแล้วนะ
มันมันหรือกูโง่กูกูโง่อันนี้กูโง่
พวกจิตมนุษย์มานาเลย
ไอ้เหี้ย มึงมึงคนนะเปล่า
ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
เหี้ยแม่ง ไอ้ไอ้หูหูหูเหี้ยกูหู
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ทุกคนผมขยี้ตาตัวเองก่อนเมื่อกี้กูวิ่งเข้าไปกูซิดใช่ไหม โหเซิร์ฟโลเกไอ้เหี้ยเดาเลยโห
โอ้ดูพี่โดนยิง
โห
เนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปเลยเว้ยไอ้เนี่ยน่ะ
โอ้ อืม โอเคครับทุกคนผมไปละผมไม่สู้ลูซิเฟอร์ดีกว่าวะเหี้ยผมหวั่นว่ะเหี้ยทุกคนบ๊ายบายครับ
หรือว่ามันเล่นหรือว่ามันเล่นเซิร์ฟนี้จนเทพวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะส่วนใครที่อยากตามมาครับที่ผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างใต้นะครับผมไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไอ้พวกโลเกเอ้ย